บทที่3เรื่องไม่รับแต่คนรุ่นหลังไม่รู้ที่นาอังุ่นคุยกับปู่ผงปู่ผงมีแก้วน้อยเป็นหนึ่งในอุปถัใกล้ชิดหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญและมีศักดเป็นน้องชายหลวงปู่เพราะพ่อปู่ผงเป็นโยมน้าของหลวงปู่ปัจจุบันถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้90ปีนาอังุ่นสุขเจริญมีศักเป็นหลานของหลวงปู่วัดปักน้ำภาษีเจริญ เพราะทวดของณังุ่นเป็นพี่สาวของโยมแม่หลวงปู่ปัจจุบันในปีพุทธศักราช2554อายุ67ปีอยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีการตายของมนุษย์อาจทำให้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์คนนั้นดับลงไปด้วยแต่ก่อนที่ประวัติศาสตร์จะเลือนรางไปมากกว่านี้เราจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านเกิดของหลวงปู่วัดปักน้ำ เพื่อไปพบกับน้าองุนที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อมาสืบค้นถึงบุคคลในประวัติศาสตร์แม้ท่านจะละจากโลกนี้ไปนานแล้วก็ตามโดยมีน้าองุ่นเป็นคนเล่าและเรื่องที่เล่าก็ไม่ใช่ความลับแต่เป็นเรื่องที่คนรุ่นหลังไม่รู้หรือรู้ไม่หมดในวันนี้เรากำลังจะเปิดเผยให้ท่านรู้เรื่องราวทั้งหมดประดุดอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วยกันนะอาองุน เป็นหลานของหล้งปู่ที่ไปมาหาสู่กับปู่ผงบ่อยๆจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตปู่ผงเรื่องที่นาอางุ่นเล่าเป็นเรื่องราวที่ได้พูดคุยกันตามประสาญาสนิทกับปู่ผงซึ่งได้ถูกบันทึกไว้ในความทรงจําที่ชัดเจนของน้าอางุ่นและจะมาถ่ายทอดให้เราได้รับรู้กันปู่ผงเป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิดมีอาชีพค้าไม้คำต้นส้มปู่ผง จะหอบเอาไม้ค้ำต้นส้มไปขายแถวบางมดพอไปบางมดทีไรก็แวะไปหาหลวงปู่ที่วัดปากน้ำซึ่งตอนที่หลวงปู่เริ่มป่วยญาติิของท่านต่างส่งลูกๆของตัวเองไปคอยช่วยอุปถากรวมแล้วทั้งหมด6คนหนึ่งในนั้นก็คือปู่ผงซึ่งเป็นอุปถากค,คนสำคัญผู้มีศักดิ์เป็นญาติผู้น้องของหลวงปู่ ที่ได้อุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพเป็นเวลาถึงสองปีเต็มปู่ผงเล่าให้น้าอุนฟังว่าได้ไปอุปถากหลวงปู่วัดปากน้ำตอนอายุ40กว่ากว่าตอนนั้นหลวงปู่อายุประมาณ70กว่าปีอุปถากจนกระทั่งท่านมรณภาพช่วงที่หลวงปู่ป่วยท่านไม่เอาใครหมอที่โรงพยาบาลถามท่านว่าทำไมไม่เอาพระลูกวัดมาดูแล ท่านบอกไม่เอาเอาน้องชายดีกว่าคนอื่นไม่เอานี่ท่านพูดเองถึงแม้ท่านจะป่วยแต่ท่านก็ตื่นตีสี่เป็นประจำปู่ผงก็จะเอาน้ำมาให้ท่านล้างหน้าล้างตาหลวงปู่มีเก้าอี้หวายอยู่ตัวหนึ่งท่านนั่งอยู่บนนั้นปู่ผงก็นั่งอยู่ตรงนั้นคอยจนกว่าอาหารจะมาประมาณตีหา้ากว่าอาหารมาแล้วก็เอามาจัดเตรียม ท่านก็จะฉันเวลาฉันท่านจะตะล่อมข้าวให้กลมอยู่กลางจานแล้วตักทีละช้อนละช้อนท่านจะทำให้ข้าวในจานกลมตลอดพอฉันเสร็จท่านก็นั่งรับแขกเมื่อหมดเวลารับแขกท่านก็ไปทำงานของท่านคือนั่งวิปัสสนาพอห้าโมงถึงจะออกมาฉันเพลงเสร็จแล้วก็รับแขกต่อเลยพอรับแขกเสร็จ ก็ไปทำงานของท่านต่อตอนหลังท่านป่วยมากทำอะไรไม่สะดวกเวลาจับอะไรมือก็จะสัน่นเวลาตักข้าวก็สั่นหกหมดปู่ผงต้องป้อนท่านความอดทนของท่านเด็ดขาดเลยยิ่งช่วงที่ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสิริราชนอนอยู่ที่นั่นหกเดือนท่านไม่เคยบ่นว่ากูเมื่อตรงนั้นเมื่อตรงนี้เลยไม่เคยบ่นเจ็บปวดอะไรเลยอดทนจริงๆ แถมขนาดป่วยท่านก็ยังรับแขกแต่ทางโรงพยาบาลให้เข้าเยี่ยมเป็นเวลาไปกันเยอะแยะเลยหลวงปู่ท่านก็นั่งหลับตาบนเก้าอี้พวกญาติโยมก็นั่งสมาธิล้อมท่านอยู่เป็นอย่างนี้ทุกวันวันพฤหัส,สบดีจะมากกว่าเพื่อนช่วงที่ปู่พงอุปถากหลวงปู่อยู่ช่วงท่านสบายสบายท่านก็จะออกมานั่งเก้าอี้คุยกับปู่พงว่าไอผง ที่พวกมึงมาพยาบาลกูนะพวกมึงเบื่อกันไหมปู่ผงก็ตอบท่านไปว่าไม่เบื่อหลวงปู่ท่านก็พูดว่าที่พวกมึงพยาบาลกูนะมึงรู้ไหมว่ามันดีร้อยดีพันแล้วนะที่มึงปฏิบัติกูเนี่ยมึงปฏิบัติพระอื่นสิบองค์ยังไม่เท่าปฏิบัติกูองค์หนึ่งรอกตอนนั้นแม่ชีถนอมก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยแม่ชีถนอม เป็นแม่ชีที่เข้าถึงพระธรรมกายหลวงปู่จึงให้ไปดูว่าผู้ปฏิบัติหลวงปู่ตายแล้วไปไหนแม่ชีถนอมนั่งเข้าที่ดูอยู่พักหนึ่งแล้วตอบว่าคนปฏิบัติหลวงพ่อต้องขึ้นสวรรค์เจ้าค่ะอย่างน้อยก็ดาวดึงที่กุติของหลวงปู่ท่านไม่มีสมบัติอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆถ้าเป็นพระอื่นต้องมีบ้างความจริงท่านจะซื้ออะไรก็ได้ เงินท่านถมถืดเยอะแยะไปแต่ท่านไม่เอาเลยมีแต่อัฐบริขารและที่นอนที่ท่านใช้อยู่เท่านั้นอย่างอื่นไม่มีเลยเพราะท่านไม่สะสมมีคนไปทักท่านว่าโอ้โ oh หหลวงพ่อสร้างตึกอะไรให้พระอยู่และหลวงพ่อมาอยู่อย่างนี้ทำไมหลวงพ่อไม่สร้างที่อยู่ให้มันดีบ้างละ่ะท่านบอกว่าไม่เอาเราให้เขามีความสุขก็พอใจแล้ว เราจะอยู่ยังไงก็อยู่ได้จะกินยังไงก็กินได้ให้เขามีความสุขก็แล้วกันเขามาอยู่กับเราต้องให้ความสุขแก่เขาอย่าให้เดือดร้อนให้ได้รับความร่มเย็นโรงเรียนมีครูมีอยากเรียนก็เรียนเลยใครอยากบินธบาทก็ไปใครไม่ไปก็มีข้าวให้จากนั้นหนะ้อาอุงุ่นก็เล่าชีวิตส่วนตัวของปู่ผงว่า ตั้งแต่น้ารู้จักปู่ผงมาน้าก็เห็นชีวิตแกลำบากมากตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัวหรือตอนมีครอบครัวแล้วก็ลำบากบ้านที่ปู่ผงอยู่น้าไม่อยากให้ใครไปเลยเพราะสภาพมันแย่เหลือเกินเป็นกระต๊อบไม้เก่าๆเล็กๆพื้นที่กินที่นอนครัวทุกสิ่งทุกอย่างใช้พื้นที่เดียวกันหมดใต้ถุนบ้านก็สก,กปรกยุงชุมเป็นน้ำคร่เหม็น ปู่ผงม,มีชีวิตที่ลำบากยากจนถึงขนาดหลวงปู่ท่านต้องเอ่ยปากให้ปู่ผงทํทำบุญตรงจุดนี้ปู่ผงเคยเล่าให้นาฟังถึงตอนที่หลวงปู่พูดกับปู่ผงไว้ว่าไอผงม,มึงเอาเงินมาทำบุญสร้างโรงเรียนประยัดกับกูซึ่งปู่ผงก็ตอบท่านไปว่าทำไมจะต้องมาเอาเงินกับผมด้วยละ่ะหลวงพี่ก็รู้ว่าผมไม่มี ให้ไปเอากับนายห้างสวัสดิ์หรือคนนายล้อมสิเขาก็สร้างให้แล้วหลวงปู่ก็บอกปู่ผงว่าไอ้ผงที่มึงยากจนอยู่ทุกวันนี้เพราะมึงไม่มีสายสมบัติติดตัวมาเลยมันถึงได้ยากจนถ้ามึงเอาเงินมาทําบุญกับกู25บาทเนี่ยเท่ากับมึงจะได้สมบัติพันล้านติดตัวเชียวนะพบชาติต่อไปมึงจะไม่จนแบบนี้